พลพรรคนักปรุง HOMECOOK
เราจะมาทำเค้กชิฟฟ่อนในรสชาติของโกโก้นะครับชิ้นเล็กๆสอดไส้ด้วยครีมมัสคาโปนที่มีรสชาติของโกโก้เช่นเดียวกันนะครับมาในหน้าตาที่สวยงามขอตั้งชื่อว่าโกโก้ดีไลท์เค้กครับ เริ่มต้นจากการแยกไข่ขาวไข่แดงนะครับใส่ส่วนผสมของน้ำมันลงในไข่แดงตามด้วยนมสดผสมให้เข้ากันนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะร่อนแป้งลงไปนะครับสูตรนี้เราใช้แป้งเค้กครับผมเกลือและสำหรับรสโกโก้ในสูตรนี้นะครับเราใช้ผงโกโก้ทิวลิปนะครับเป็นผงโกโก้ที่ผสม cocoa mass นะครับหรือเราจะเรียกว่า dark chocolate ในรูปแบบผงก็ได้ครับเพราะว่าเปอร์เซ็นต์รวมของไขมันโกโก้ในโกโก้สูตรนี้นะครับสูงถึง 32% ครับรสชาติกลมกล่อมมากทีเดียวนะครับแล้วรสชาติของช็อกโกแลตเนี่ยก็ชัดเจนครับรสของเขานะครับจะมากับโทนของคาราเมลและนมครับผมเราร่อนลงไปพร้อมกันเลยครับ ส่วนประกอบของไข่ขาวนะครับเดี๋ยวเราจะนำมาตีกับน้ำตาลทรายครับแต่เพื่อทำให้โครงสร้างของเมอแรงของเราเนี่ยนะครับแข็งแรงมากยิ่งขึ้นเราจะใส่ cream of tartar นะครับลงในน้ำตาลทรายเล็กน้อยครับแล้วก็คนให้เข้ากันครับเริ่มตีไข่ขาวครับผม พอไข่ขาวเริ่มขึ้นฟูนะครับเราแยกใส่น้ำตาลนะครับใส่ลงไปประมาณสัก3ครั้งนะครับตีให้น้ำตาลละลายดีก่อนที่จะใส่ส่วนถัดไปครับ หลังจากที่เราได้เมอแรงที่เนื้อแน่นดีแล้วนะครับตักเมอแรงนะครับเล็กน้อยก่อนครับลงไปตะล่อมกับส่วนผสมโกโก้นะครับส่วนผสมโกโก้ก็จะมีลักษณะที่เบาขึ้นนะครับหลังจากนั้นใส่เมอแรงที่เหลือลงไปได้ทั้งหมดเลยครับ ในการเข้าอบนะครับเราใช้ไฟค่อนข้างต่ำเพราะเราต้องการไม่ให้เค้กยุบตัวนะครับเริ่มต้นที่130 องศานะครับอบเป็นเวลา50 นาทีเมื่อครบ50 นาทีนะครับเร่งขึ้นมาเป็น150แล้วอบต่ออีก10 นาทีครับ หลังจากออกจากเตาอบนะครับเราพักให้เย็นลงที่อุณหภูมิห้องประมาณสัก20 นาทีครับเค้กของเราเย็นดีแล้วนะครับสิ่งที่พลจะทำก็คือเรานำเขาออกจากภาชนะเลยครับ เราจะสไลด์เค้กของเรานะครับเป็น3ชิ้นครับเค้กแต่ละชิ้นนะครับเราจะได้3ชั้นด้วยกันแบบนี้ครับ ฝาเหล่านี้เราทำอะไรไม่ต้องทิ้งนะครับทานเล่นได้เลยครับหรือว่าเราจะมาทำเป็นเค้กชิ้นเล็กๆในรูปแบบแซนด์วิชก็ได้เช่นเดียวกันครับตอนนี้เค้กของเราเสร็จหมดเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราจะมาทำครีมมัสคาโปนนะครับซึ่งมีส่วนผสมของโกโก้ตัวเดียวกันครับเรามีครีมมัสคาโปนนะครับผงโกโก้ทิวลิปชนิดไขมันโกโก้ 32% นมข้นหวานครับตีด้วยความเร็วต่ำนะครับ หลังจากส่วนประกอบเข้ากันดีนะครับให้เราหยุดทันทีครับเสร็จแล้วเราจะทำให้เขาเนี่ยครับมีความนุ่มขึ้นนะครับวิปครีมครับแค่พอตั้งยอดอ่อนก็ใช้ได้แล้วครับนำส่วนประกอบนะครับใส่ลงไปกับส่วนผสมมัสคาโปนครับตะล่อมเบาๆครับ นำตัวหน้ามัสคาโปนของเรานะครับใส่ถุงบีบนะครับเลือกใช้หัวบีบตามที่เราชอบได้เลยเราพร้อมที่จะประกอบเค้กแล้วครับ และนี่ก็คือเค้กชิฟฟ่อนเนื้อเบาในรสชาติของโกโก้นะครับที่มาพร้อมกับครีมมัสคาโปนในรสชาติเดียวกันเค้กโกโก้ดีไลท์ลองทำกันดูครับ หาสูตรนะครับแล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.pholfoodmafia.com ครับและเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ LINE แอดครับ